นานๆจะได้ออกงานทีนะครับผม ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนละฝัน นี่ก็เดี๋ยวไปส่งเขาไปเกี่ยวข้าวนะครับ นานๆจะได้ออกงานที ใช่ไหมท่านเป๊ะ
ใช่ครับผม
<laughs> ไปไกลเลยนะวันนี้นะ
ไปคนละอำเภอแล้วนะ
เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ ไปนะครับ ไอ้โมไม่ต้องไป ลง
អាមុងមកជីងเที่ยวไอ้อากบะน่ะลง មុង
เอาไปแล้วยาวมาเดี๋ยวนี้เด้อ โอ้เอามาตัว เอามาได้จะไหน ให้ให้อยู่ให้อยู่แตะปลาเลยเด้อ ให้อยู่มองใด
ให้ให้เขาใส่เบ็ดอยู่นั่น
มันไปถึงมันไปถึงเพื่อนเขาจะลองหาวอกวอกวอกอย่างนี้
เยอะเลยให้เรา
เออตลาดลางเราได้จ้าครับ บอกบอก บอกบอกอะไรลางเรา
<laughs> รุ่นใหม่แล้ว
อาหารแรก รับเรื่องเนี่ยรับอะไรเรื่องเนี่ยอะไร
อ๋อถ้าถ้าเว็บแดงเนาะ
เออแต่เว็บแดงนะอันแรกเลยเกิดได้จุดเกิดตายมึงผมเนี่ยแปะเลย
อ๋อ นู่นนะนู่น
โอ้โหโอเคอ่ะตีนอนกูอ่ะ มีเรื่องเลย รับล้างแล้วนะ นี่ก็ท่วมนี่
นี่ต้องเทพตกปลานี่
เออนี่ฮะเรือเรือตกปลา มองมุกปีเป็นปเตฮัก มองมุกปีมองเป็นปเตฮัก
นี่ จอดตรงนี้ให้ร่ม
เออแบะ ให้เม็ดอะไร
ใช่ไหม ถึงนาเจ้าภาพเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เป็นไงน้องชายเจ้าของที่เขาบอกว่ายังไงนะ อ่ะ
องผัก
<laughs> โอ้
พามาเพะเพลานะ
มามาไกลนะ อ่าไปเตอแต่งตัวใช่ปะ นี่นะเจ้าของนานะยังแต่งตัวรออยู่เลยยังกำลังตื่น
เอามาให้เกียวให้ดูลูก
อ๋อ นี่นะครับตรงที่จะเกี่ยวก็เป็นตรงนี้นะครับ
นี่สีไรนี่
ยาวไปนู่น
สีไร
สีไรเบิร์นไปเตอเลยไหมเนาะ
แต่ตุสใส่แอร์รถ
อ๋อ พนักงานมีกี่ชีวิตเนี่ย สี่หกเจ็ดแปดแปดชีวิต
จะให้มูปันน้องบัวหยง
เอาละครับผมลงเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นพื้นที่เนาะทางเจ้าของเขาเกี่ยว ไว้ก่อนแล้วครับ หน่อยๆมาไกลด้วยไม่เสร็จหรอกวันนี้นะ <laughs> นอนอยู่นี่แหละเด้อเดี๋ยวไปเอาเต็นท์มาให้ พรุ่งนี้เกี่ยวอีก <laughs> โอ้ จบภารกิจวันนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ